ตอนนี้มาปลดพ่วงสลับกับอีกคนนึงครับผมรถในบริษัทเหมือนกันนะ พอดีญาติเขา ป่วยครับเขาเลยต้องกลับบ้านฉุกเฉินก็เลยมาสลับพ่วงกันนะ นี่รถที่เขาขับครับ Peterbilt 389 ปี 2016 เขาก็เป็นพนักงานครับผมมีเจ้าของคนเดียว แต่นี่ก็เป็นพนักงานเหมือนกันเป็นพนักงานเขาบอกผมนะปีหนึ่งก็ประมาณ4ล้านกว่าบาทนะครับปีละแสนกว่าเหรียญนะแสนนิดๆเป็นพนักงานให้คนขับให้ตาคนนี้นะครับเขามีรถอยู่ 6-7 คัน รุ่นนี้ทั้งนั้นครับสวยทั้งนั้น18 เกียร์ครับอันนี้เป็นเครื่อง Cummins ครับผม สวยนะ นี่มาสลับพ่วงกันโอ้โหไฟสว่าง ดูเนี่ย บันไดเบ้อเร่อเลย ยืนคุยกับเขาเมื่อกี้ครับพักหนึ่ง บ้านเขาอยู่แถวนี้เขาก็เลยให้ผมมาเปลี่ยนตู้กันผมมาตู้เปล่าให้เขา ผมจะเอาตู้เขาที่มีของอยู่สินค้าไปส่งวันอาทิตย์ครับผม แต่นี่ก็มีแต่รถสวยๆนะไม่ใช่คนนี้นะแต่หมายถึงเจ้าของรถนะครับชื่อริกเตอร์เขาเอามาวิ่งร่วมเขามีรถของเขาประมาณ 6-7 คัน เห็นว่าเพิ่งซื้อคันใหม่มาครับ ปี 2017 หรืออะไรเนี่ยแหละตอนนี้กำลังเอาไป rebuild เครื่องนะเขาเอามาปุ๊บเขาก็จะไป rebuild เครื่องเลยนะฮะตอนนี้ คันนี้ก็เพิ่ง rebuild มา ได้ประมาณ200,000 ไมล์นะครับหรือประมาณ 320,000 กิโลเมตร ค่า rebuild เครื่องก็ถามเขาเมื่อกี้ครับ ประมาณราคาประมาณ ล้านนิดๆครับค่า rebuild เครื่อง เขาก็เพิ่งแนะนำอู่มาว่ามีอู่อยู่แถวเซนต์โจเซฟมิสซูรีนะเขาบอกเป็นอู่ที่ดี รถของตานี่ก็ทุกคันก็ไป rebuild ที่นั่นครับเขาก็แนะนำชื่อมาผมก็ได้จำไว้ห่างจากบ้านผมประมาณ 200-300 โลเนี่ยแหละครับอู่ที่ เจ้าของรถคันนี้ชอบเอาไปทิ้งไว้ให้ทำอะไรเงี้ย พอดีเขาจะรีบกลับบ้านละก็เลย ไม่ได้ดูข้างในนะ <laughs> ไปแล้วสุดหล่อไปแล้ว
Is that ABS light on your truck?
Yeah,
You mine?
because of the trailer.
Yeah. Okay. Bye.
ไปแล้ว ลงแกกลับบ้านนะครับ อายุ60กว่าแล้วนะทุกคนนะยังทำงานอยู่นะ ทุกคนเชื่อไหมว่า <laughs> เขาถามผมว่า รถผมอ่ะกินน้ำมันเท่าไหร่ผมบอกประมาณ2โล6 2โล7แถวๆนี้ครับแต่ว่าถ้าใช้ปั๊มลมด้วยผมจะอยู่แค่ประมาณ2โล1 2.1 กิโลต่อ1ลิตรนะครับ ทุกคนเชื่อไหมสมมุติถ้าเป็นไมล์ใช่ไหมคันนี้จะอยู่ประมาณ6 6.2 6.3 ไมล์ต่อแกลลอน รถหน้าเหลี่ยมอย่างนั้นได้แค่5ทุกคน ได้แค่5ไมล์ต่อแกลลอน โคตรกินน้ำมันครับ ดีไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเป็นกิโลก็ไม่รู้อ่ะถึง2โลป่ะไม่รู้ เสียงก็ไม่ได้ดังมากนะ18เกียร์ สวยอะ ดังกำลังดีนะไม่ได้ดังมาก ตอนแรกผมบอกเขาผมอยากทำท่อคู่เขาบอกว่า เอออย่าทำเลยเอาโผล่ข้างหลังก็ดีแล้วเขาบอกมันกินน้ำมันมันต้านลมอะไรเงี้ย <laughs> แต่ใจมันรักอะ <laughs> ผมก็บอกผมจะทำ <laughs> อยากใส่ bumper หน้าใหม่ครับใส่ไฟ แล้วก็ใส่ที่บังแดดลง นั่นแหละเขาก็แนะนำอู่มาแต่ว่าก็ค่อนข้างไกลจากบ้านอยู่นะแต่เขาบอกว่าถ้าจะ rebuild เครื่องหรืออะไรเงี้ยครับก็ให้ไปที่อู่นั้นได้อะไรเงี้ยทำค่อนข้างดี เขาว่านะเพราะว่า รถในตอนนี้เขาก็เอาไปทำเยอะอะไรเงี้ย ที่นี่ก็เห็นไหมทุกคนรถปีใหม่ๆอยู่นะ 2016-17 rebuild เครื่องแล้วครับ มันเป็นเรื่องปกติของ รถบรรทุกที่นี่ครับคือไอ้รถอายุแบบไม่กี่ปี 5-6 ปีนี่ก็ rebuild เครื่องแล้วครับคือเราวิ่งเยอะมากจน เครื่องต้อง rebuild แต่ว่าถ้าเก็บฝาครอบ cam ไว้ส่วนบนนั้น rebuild แค่ช่วงล่างนะครับก้านข้อเหวี่ยงอะไรพวกนี้ก็จะอยู่แค่ประมาณ 4-5 แสนครับแต่ถ้า rebuild ทั้งหมดเลยนะทั้งฝาทั้งอะไรทั้งหมดก้านข้อสูบข้อเหวี่ยงหมดนะประมาณล้านหนึ่งครับ ค่า rebuild เครื่อง ส่วนคืนนี้ผมก็จะ พักอาศัยนอนที่นี่แหละครับพรุ่งนี้เช้าออกเดินทางต่อจะไปหาที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ